สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan จ้า มาค่ะ นี่ มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan ค่ะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิบอกว่า เอยสิพาฮ้องเด้อค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ โอ้ย มีแฮงขนาดเลย มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับ Tutaphafan จ้า มา เอ้ยนำพาฮูบกาแฟค่ะ ดมซะก่อนค่ะ หอม กลิ่นก็หอมหอม มา ฮ่า มีแฮง มีแฮงจ้า เอ้ยก็มัวแต่จอบแต่นกเด้อค่ะ กอไม้นี่บ่แม่น อันนี้นกอย่างอื่นค่ะ เพิ่นมา กลุ่มบักใหญ่อันนี้หั่น นกหลายหลายเด้อค่ะ ทางเฮือนเอ้ยนี่ เพราะว่ามันมีกอไม้หลายค่ะ มาว่าเป็นตาเบิ่งเด้อค่ะ ธรรมชาติเนาะ มา เอ้ยก็เว้าตามภาษาเอ้ย คำบ่เหลืออันนั้นก็อย่าเพิ่งหนหวยหรือว่ารำคาญกันเด้อจ้ะเด้อ ฟังม่วนๆ เว้าม่วนๆ คุยกันเนาะค่ะเนาะ เอาคลิปอันกินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan นี่กะ มื้อนี้มันอากาศอยากดีอยู่เด้อค่ะ แดดออก แดดออกกะประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง แดดออกอยู่นำสวนเอ้ยนี่ ทีแรกเอ้ยก็ว่าน่ะไปอันนั่งอยู่ข้างนอก เอ้ยเลยเอ็ดหั้นเอ็ดนี่เลย เพลินไปแล้ว แล้วบ่ได้ออกไป อันนี้มันก็ เพิ่นแดดเพิ่นก็หลับไปแล้ว ก็เลยเอาพานั่งอยู่เฮือนแล้วมาต้มกาแฟแล้วมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องนี่บ่ค่ะ กาแฟก็หอมๆ เนาะจ้ะเนาะ หอมๆ อันเมื่อวานนี้ก็กินยาฆ่าเชื้อหมดไปแล้วค่ะ อันอาทิตย์หนึ่ง หมอเพิ่นเฮอมาก็ เมื่อวานนี้เป็นมื้อสุดท้าย บัดนี้ก็เหลือแต่ยาแก้อัน ยาขับเสมหะเนาะ ยาขับเสลดนี่หั้น เหลืออยู่ 3 มื้อจ้ะ หมดแล้วก็จั่งบอกกัน เบิ่งกันอีกทีว่าเพิ่นน่ะเอ็ดสิเลอว่า เอยค่อยยังซั่วอยู่บ่เนี่ย เอยก็ค่อยยังซั่วขึ้นค่ะ ก็ไอก็ไอ แทบนะบ่ไอไปเลยน้อย แต่ว่าเสลดเอยนี่ยังมีอยู่ค่ะ มันติด ความรู้สึกว่ามันติด อัน มันยังบ่ออกหมดสินี่นะคะ ก็เอยเพิ่นอยากให้มันโล่งๆ สินี่ บ่อยากให้มันมีเตลอ ความรู้สึกว่ามันมาติดนำปอดนำเตอเฮาสินะคะเนาะ อันนี้ความรู้สึกของเอยนะคะเด้อ อันนี้ก็ แต่ว่ายังบ่ออกหมดดอกเอยว่าหั่น แต่เอยก็ต้องกินยาอันละลายเสมหะอีก 3 มื้อค่ะ อันนี้ก็ใส่เฮอฟังค่ะ เล่าเฮอฟังคุยอันกันม่วนๆ เนาะจ้ะเนาะ ต่างภาษาอันเรื่องเล่าอันช่วงเวลาที่เฮากินกาแฟแม่นบ่ เอาค่ะ มื้อนี้ก็เจอกันคลิปหน้าจ้า